ลองจินตนาการถึงดินแดนไทยเมื่อกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ในยุคที่ยังไม่มีชื่อของสุโขทัยหรืออยุธยา เคยมีอาณาจักรที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ตั้งอยู่ก่อนแล้ว นามว่า Dvaravati พวกเขาคือใครกันแน่ หลักฐานที่ค้นพบทำให้เรารู้ว่า Dvaravati คือผู้บุกเบิกอารยธรรมแรกเริ่มในภาคกลางของไทย เป็นผู้รับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นกลุ่มแรกๆ และสร้างสรรค์ศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์อย่างธรรมจักรกับกวางหมอก ที่เรายังคงพบเห็นได้ในปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังเป็นนักการค้าที่เก่งกาจ เดินเรือไปไกลถึงอินเดีย และอาจติดต่อกับจักรวรรดิโรมัน แต่แล้วอาณาจักรที่ทรงอิทธิพลนี้กลับค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงซากเมืองโบราณ และโบราณวัตถุให้เป็นปริศนา อะไรคือสาเหตุของการล่มสลาย เป็นเพราะการขยายอำนาจของอาณาจักรขอมที่แข็งแกร่งกว่า หรือเพราะเส้นทางการค้าทางทะเลของโลกที่เปลี่ยนไป มาร่วมย้อนเวลาตามหาคำตอบ และไขปริศนาของ Dvaravati อาณาจักรที่สาบสูญซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอารยธรรม บนผืนแผ่นดินไทย